สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ QOOMAISTUDIO อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ มาทำอาหารนะครับ เป็นอาหารจีนนะครับ แต่เราไม่ได้ทำเองนะครับ เรามีเครื่องมานะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าหลัวซื่อเฟิ่นนะครับ หลัวซื่อเฟิ่นนะครับ เป็นที่ผมอ่านในเน็ตก็คือเป็นบะหมี่หอยหวานนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับบะหมี่หอยหวานเดี๋ยวมาทำกินกันครับวันนี้ นี่นะครับหลัวซื่อเฟิ่นเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ สิ่งที่มีข้างในนะครับ อย่างที่หนึ่ง เส้นครับนี่นะครับ น่าจะต้องต้มประมาณ10นาทีนะครับเท่าที่ผมอ่านดูในวิธีในเน็ตนะ ประมาณ10นาทีมีเส้นอย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างต่อไปโอ้ นี่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นผักดองนะครับ เราจะใส่ทุกอย่างนะครับที่มีในนี้ อันนี้นะครับนี่ให้ดูนะครับ เป็นเม็ดถั่วแล้วก็ เม็ดถั่วนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวทอดนะครับ อันนี้โอ้ นี่ น่าจะเป็นน้ำพริกนะครับ หรือว่าซอสที่ไว้ใส่ในก๋วยเตี๋ยวนี่แหละครับ โอ้โหอะไรอีกเนี่ย นี่ก็ซอสเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าซอสอะไรนะแต่เดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปดูมันน่าจะอร่อยนะครับ มันยังมีอีกครับ มันไม่ได้มีแค่นี้ อันนี้ก็น่าจะเป็นผักดองเหมือนกันนะครับ ผักดองแล้วก็มีเหมือนพริกหม่าล่าอยู่ข้างในนะครับ นี่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นหม่าล่าแรงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ให้มาทำไมครับเนี่ย คุณเสนอคิดว่าอะไรครับอันนี้
น้ำส้มสายชูหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ อันนี้ก็หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีการทำ ตามสไตล์ QOOMAISTUDIO ตอนนี้น้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราจะใส่เส้นลงไปก่อน ที่ดูในวิดีโอก็คือ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แกะไม่ได้นะครับ เราก็ต้องใช้ช้อนช่วยนะครับ นี่ครับใส่ลงไปโอ้ยเดือดฟู่ๆเลย เอา เดี๋ยวกดก่อน ใส่ลงไปต้มก่อนนะครับ เพื่อให้เส้นมัน นุ่มนะครับ อันนี้จะคล้ายๆไอ้ที่เราสั่งมานะครับไอ้ที่เป็น ล่าเวกีนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้มให้เดือดเลย ต้มไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ต้มอยู่นะครับ เราจะรอมัน10 นาทีนะครับ แล้วเราก็มีครูเสนอนะครับ ลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวครูเสนอจะมาเป็นคนปรุงนะครับ ปรุงโดยการเอาของที่มีตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป แต่ครูเสนอจะชิมให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูครู
อันนี้คืออะไร
น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูแล้ว
จากรอไปประมาณ5 นาทีนะครับรู้สึกว่าเส้นมันนิ่มแล้ว ก็มาลองดูเครื่องปรุงของเขานะครับว่ามันจะเหมือนกับเครื่องปรุงของไทยหรือเปล่านะครับ ด้วยความที่ว่าอยากรู้อยากเห็นนะครับก่อนจะใส่ลงไป ขอดมสักนิดหนึ่งนะฮะ
เป็นไงครับ เป็นไง
กลิ่นเหมือนกับอบเชยนะครับ กลิ่นเหมือนกับกลุ่มอบเชยนะครับใส่ลงไปนะครับ
ทุกอย่างเราจะใส่หมดนะครับ เพื่อ
อยากให้ใส่ลงไปให้หมดนะครับ
หอม
หอมเริ่มหอมแล้วนะครับ อันนี้ครับเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าเป็นอะไรนะครับ ฉีกลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องพิสูจน์นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ กินคล้ายๆกับซอสนะครับตัวนี้คล้ายๆกับซอสถั่วเหลืองนะครับ แล้วก็เทลงไปนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นซอสของเขา น่าจะเป็นซอส นะครับน้ำใสๆนี่นะครับ
ที่เราคิดกันว่าเป็นน้ำส้มสายชู
ที่เราเถียงกันตะกี้ว่าเป็นน้ำส้มสายชูนะครับลองพิสูจน์กันว่าเป็นอะไรนะครับโอ้โห แกะไม่ได้เอา พยายามไปนะฮะลองดมกันว่าเป็นน้ำส้มสายชูหรือเปล่านะครับ น้ำส้มสายชูจริงๆครับ
ใส่เยอะไหมล่ะอันนี้
อันนี้ยังไม่มั่นใจว่าใส่เยอะหรือเปล่านะครับ
ลองใส่ แต่มันก็ใส่ไปเลยครับใส่ไปเลย
แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะกลิ่นไม่แรงนะครับ
งั้น
กลิ่นมันไม่แรงนะ
ใส่หมดเลยครับ
ใส่หมดนะฮะอาจจะเป็นน้ำส้มของจีนเขาก็ได้นะฮะ ลองใส่ดูนะครับว่าจะกินได้ไหมนะครับ อันนี้ครับเป็นผักดองของเขานะครับ ผักดองแน่ๆชัวร์100%นะครับ ฉีกเข้าไปก่อนนะครับผักดองกิน เป็นผักดองที่ปรุงมาแล้วนะฮะ ก่อนที่เราจะใส่ลงไปต้องลองชิมดูก่อนนะฮะ น่าจะเป็นพวกผักกาดดองนะฮะ แล้วก็ออกเปรี้ยวด้วยนะครับเอาใส่ลงไป อันนี้ถุงนี้นะครับอีกถุงหนึ่งก็น่าจะเป็นผักดองอีกเช่นกันนะครับ ไปเลย นะครับ
อันนี้กลิ่นมาเลยอะฉีกปุ๊บกลิ่นมา
กลิ่นค่อนข้างจะฉุนกว่าซองตะกี้นะฮะ ครับไม่ค่อยเปรี้ยวนะฮะซองนี้ ใส่ลงไปนะครับ
ทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วเราจะรู้ว่า
ใส่ลงไปให้หมดนะครับ
อร่อยไหมนะครับ
เมื่อคนไทยมาทำอาหารจีนนะครับ จากนั้นก็ลองคนนะครับ คนไป จะมาลุ้นกันนะครับว่าคนไทยอย่างเรานะครับ จะกินอาหารจีนได้ไหม
เส้นมันเริ่มได้แล้วนะผมว่า
ได้เนาะนิ่มนิ่มแล้วนิ่มแล้ว สักพักหนึ่งนะครับคนจนเส้นนิ่มแล้วนะครับ ต่อไปซองสุดท้ายนะครับซองสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นเหมือนกับ ซองสุดท้ายที่เห็นนะครับก็จะเป็น รู้สึกว่าจะเป็น เต้าหู้ทอดมั้งครับแล้วก็ ถั่วลิสงนะครับตัวนี้เต้าหู้ทอดกับถั่วลิสงนะครับ
จัดเลย
ใส่ลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้หมดเลย เสร็จแล้วครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับ ดูจากกลิ่นก่อน กลิ่นออกหอมมันอ่อนนะครับถ้าคนไทยดมนะครับมันจะ เหมือนกับกินพะโล้อะนะครับทีนี้ลองดูเส้นนะฮะเส้นจะนุ่มนะครับเหมือนกับเส้นสปาเกตตี้เลยสังเกตดูนะครับ ลองชิมดูก่อน เส้นมีความนุ่มฮะ ลองชิมน้ำตามไปด้วยนะฮะ น้ำเนี่ยนะครับรสชาติจะไม่จัดจ้านเหมือนกับก๋วยเตี๋ยว ของบ้านเรานะครับแต่ว่า เวลาที่เรากินเข้าไปนะครับมันจะมีความหอมหอมจมูกนะครับกลิ่นหอมไม่แรงนะครับ บวกกับประกอบเส้นที่เหนียวนุ่มนะครับ ก็รสชาติก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้
ตอนนี้ก็มาถึงตาผมแล้วนะครับเขาเรียกว่าหลูซื่อเฝินนะครับ บะหมี่หอยหวาน สิ่งที่ผมชอบคือเส้น นุ่มมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราใส่น้ำเยอะไปหน่อยมันก็เลยรสชาติไม่จัดจ้านแต่ก็ บางอย่างที่คุณเสนอว่านะครับ กินเข้าไปแล้วแบบ กลิ่นมันขึ้นจมูก ขอซดน้ำ น่าจะเป็นความเปรี้ยวจากที่เราใส่น้ำส้มสายชูเข้าไป1 ถุงนะครับแต่ก็อร่อยดีใครสนใจไปซื้อกินได้นะครับใน Lazada มีใน Shopee มีนะครับ ผมอร่อย คนจีน หลังจากที่เรากินเสร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ก็อร่อยมาก น้ำมูกน้ำหูน้ำตาไหลเลยครับ มีความ
<laughs> รู้สึกจะมีหม่าล่าผสมด้วยใช่ไหมนะครับ
ใช่ครับมีความเหมือนมีความซ่าของหม่าล่าเนาะมันแต่มันไม่แรงนะครับก็คือเหมือนกินได้
ครับ มีความซ่ามีความหอมแต่มันจะไม่แรงเหมือนหม่าล่าแต่รู้สึกว่ามีหม่าล่าผสมอยู่ด้วยแค่นั้นเองครับ
อย่างนี้คนไทยกินได้เนาะน่าจะกินได้ครับ
ใช่ครับคนไทยก็กินได้
ถ้าเกิดว่าอยากได้ความเข้มข้นก็ใส่น้ำน้อยๆหน่อยของพวกเราอาจจะใส่น้ำเยอะไปนิดนึงนะครับ
นะครับ ครับ
อ๋อก็ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้เราก็จบกันแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครถูกใจนะครับก็กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ
ครับ กดไลค์นะครับ
กด Subscribe นะครับเอ้ย Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
Subscribe ด้วย บ๊ายบายครับ